โซเชียลมีเดียแชร์คลิปนักศึกษาสาวเปิดหน้าอกให้แฟนช่วยตัวเองผ่านโปรแกรมไลน์กลางห้องเรียนไม่สนใจเพื่อนและอาจารย์ที่กำลังสอนอยู่แม้ไม่ได้บอกว่าเป็นนักศึกษาจากสถาบันใดแต่โลกออนไลน์วิจารณ์อย่างหนักถึงความไม่เหมาะสม ทหารค่ายศรีพัชรินทร์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปกครองบุกทลายบ่อนไก่ขนาดใหญ่เปิดนานสามปีกลางเมืองขอนแก่นจับนักพนันชายหญิงหนึ่งร้อยยี่สิบคนยึดไก่ชนสามสิบตัวเจ้าของบ่อนอ้างมีใบอนุญาตตรวจสอบพบเป็นชื่อพันโทหัวหน้าชุดจับกุมครั้งนี้เป็นผู้อนุญาตแจ้งข้อหาเพิ่ม ผู้ว่ากทมสั่งห้ามปล่อยโคมลอยดอกไม้ไฟในพื้นที่เสี่ยงกทมห้าสิบเขตช่วงเทศกาลลอยกระทงหกพฤศจิกายนนี้รอบพระบรมมหาราชวังสะพานพระรามแปดย่านอาคารสูงสนามบินรวมทั้งโซนที่เกี่ยวข้องคือเขตมีนบุรีคลองสามวาลาดกระบังและสะพานสูง
สนับสนุนโดย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิสตรามารีนคอลลาเจนไตรเปปไทด์ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ผลิตภัณฑ์โปรเมดแอคเน่สปอร์ตเจล